สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ เราก็มาจัดทรงใหม่ครับ หลังจากที่ถอดกันชนวิ่ง โอ้ หล่อเลยครับ พอใส่กันชนไป กลับคืนสู่สภาพเดิม วันนี้มาจัดทรงกันชนแล้วก็ มีบริการล้างนะครับ คาร์แคร์อู่อีสานใต้ดั้มแต่งครับ <laughs> รถอู่ก็เข้ามาล้างได้ <laughs> ไม่เสียตังค์ นี่ รุ่นนี้ไม่ต้องถูครับ ฉีดออกหมดเลย แจ๋ว ล้างโดยวัยรุ่นนะ วัยรุ่นเมียวดี นี่ สะอาดเลยครับ โอ้ ต้องถูเลย ต้องซื้อไว้สักเครื่องแล้วแบบนี้ กันชนช่างเลิศรับประกันให้ครับ หยอกหยอก
เรื่องคิดอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวผมถอดเลย ถ้าวิ่งอีกอะ ไม่ใส่ละ
ถอดทำไมอะ
ก็เดี๋ยวมันเบี้ยวอีกไงครับ
โอ้ ผานไถ ผานดันหน้ารถไถใส่เลย
<laughs> โอ้ ผานหน้ารถไถใส่ ขับไปด้วยทำทางไปด้วย นี่ครับ จัดทรงบังฝุ่น บังฝุ่นมันเสียทรง แล้วก็แปะเลสครับ แปะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ใหม่นะครับ ก็น่าจะหล่อกว่าเดิมนะครับ อู่นี้นี่ อู้ มาตรฐานครับ ใครออกรถอู่นี้โชคดีนะ บอกไว้ก่อนครับ รับประกัน คือรับประกันยันลูกบวชนะครับ สมมุติรถเสียทรงนี่ ขับเข้ามาจัดให้เลยครับ บังฝุ่นอะไรนี่ จัดเหล็กให้ใหม่เลย นี่เป็นไง ถ้ารถอู่นะ จัดให้ใหม่เลยครับ ของผมก็กันชนหักช่างเลิศก็จัดให้ใหม่เหมือนกัน ก็เอา น่าจะเอาแต่ค่าแรงเฉยๆครับ ไม่ได้เอาค่าอะไรนะ เอาแต่ค่าถอน <laughs> รถอู่อย่างนี้นะครับ ดีแล้ว รถอู่ก็จะสบายแบบนี้แหละ นี่ อันนี้ก็ล้างก็ไม่ได้ล้างสะอาดนะครับ ก็เดี๋ยวไปล้างที่บ้านต่อ เดี๋ยวเปลืองน้ำเขาครับ ล้างแค่ชโลมชโลมไว้พอแล้วครับ นี่แหละ นี่ จงอางนี่แหละ <laughs> ล้างยาก <laughs> ต้องยกดำแล้วล้างครับ ถ้าได้เครื่องอัดฉีดล้างง่ายเลย เลสจะแปะใหม่นะครับ แปะตัวนี้แล้วก็ตัวบนนี้ใหม่ น่าจะให้แกยิงเพิ่มนะหมุดเนี่ย เพราะว่าดูอ่ะ อันนี้ยิงห่างเกินเนี่ยมันเลยแบบปริออก ยิงเพิ่มอีกตรงกลางตัวหนึ่งนะเนี่ยตรงกลาง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สะอาดเลย นี่ครับ เดี๋ยวเจ้าไปล้างอยู่บ้านต่อ เดี๋ยวน้ำเขา ค่าไฟเพลง ฝาครอบ ใครที่ว่าอะไรนะ ดินนี้ถ้าไม่ล้างสีมันจะลอก ไหนไม่เห็นลอกเลยครับเนี่ยดูดิ เห็นไหม อันนี้ผมไว้ตั้งหลายวันนะ ผมไม่ได้ว่าผมขี้เกียจล้างนะผมไม่มีเวลาล้าง ก็จะเป็นจัดทรงบังฝุ่นแล้วก็กันชน แล้วก็ฝาท้ายครับ ฝาท้ายเดี๋ยวจะให้ยิงหมุดเพิ่มเลยครับเพราะว่า มันจะได้ ทนกว่านี้หน่อยตัวนี้นะตัวเนี้ยตามจริงอ่ะมันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าจันชูแกดันพลาดเฉยๆเอามาเฉียว มันก็เลย เป็นอย่างนี้ครับ ไฟท้ายก็ปกติดีนะ ยังไม่มีหักไม่มีแตก พรุ่งนี้ก็ไปงานบุญครับ <laughs> ช่างเลือดบอกโอ้นี่รถหรืออะไรเนี่ย ไม่ได้ล้างเลยช่วงนี้เดี๋ยวนี่แหละจะล้างวันนี้แหนบก็ไม่มีนะครับเพราะว่า หมด เดี๋ยวเราน่าจะต้องไปหาแถวบ้านกวดแต่ยังไงก็ต้องเปลี่ยนแหนบก่อนอยู่ดีเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนก็วิ่งไม่ได้ ถอดมาเชื่อมมั้ไม่อยู่หรอก รถหล่อ โดมิเนเตอร์เต็มอู่เลยครับนี่2 คัน นี้จะเป็นแนวไฟ2 คันเลยนะส่วนรถผมจะเป็นแนวยุ่นอยู่คันเดียว ไม่ค่อยมีใครทำครับแนวนี้เพราะว่า ถามว่าใช้งบเยอะไหมพอๆกันเลยนะงบอะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ความชอบเนาะแนวยุ่นมันก็จะ ต้องเก็บรายละเอียดเยอะกว่า พวกเรื่องอะไรอะไรเงี้ยถ้าเรายิ่ง ใส่ของยุ่นมันจะยิ่งสวยถ้าแนวไฟอย่างนี้เรา จัดทรง ไฟก็สวยแล้วครับ ไม่ต้องเติมอะไรอีกอะ เติมเท่านี้ก็สวยแล้ว เนี่ยสวยนะผมชอบเลยนะคันเนี้ย แต่ว่าโอ้ ผมเริ่ม อิ่มไงแนวไฟอะมันอิ่มแล้วครับ มันขับมานานแล้ว แล้วมันก็อิ่มแล้วครับ เนี่ยแต่ดูนานๆไปมันก็ถามว่าเบื่อไหมไม่เบื่อหรอกแต่มันอิ่มแล้ว คือเลิกอยากได้แนวไฟแล้ว ดูอย่างนี้บังฝุ่นเล็กเลย อะไรมันเยอะไง อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร อุปกรณ์กระจกอะไรเงี้ยมันเยอะแล้วดูบังฝุ่น ถ้าได้บังฝุ่นใหญ่กว่านี้เนาะแจ่มเลยนี่น่าจะเจ้าของเขาน่าจะสั่งไม่ต้องใหญ่ เนี่ยถ้าได้บังฝุ่นสักเท่าเนี้ย โหดมากเลยครับ คันนี้ภายในสวยนะ ยอมรับเลย สวย นี่ปอด ปอด โคตรสวยท่านผู้ชม สวยกว่ารถผมอีก <laughs> เดี๋ยวนี้ยังไม่เต็ม เหลืออะไรนี่ เหลือนี้แต่มันเป็นสีฟ้าแล้วครับ โอ้นี่ไม่ได้ปูครับ เป็นหุ้มข้างนอกเอา 8E นี่ก็เก็บสีใหม่หมด ผมว่าจะเอามาเก็บอยู่ยังไม่ได้เก็บเลย นี่จะเป็นแนวภาคกลางนะนี่ ยางเรเดียน แม็ก ไดสองชั้นครับ รถถ้ารถ แถวภาคกลางไม่ต้องห่วงครับว่า สภาพมันจะไม่สวยสภาพมันจะขี้เหร่ เพราะว่ารถบ้านเขามันไม่ได้วิ่งทุลักทุเลเหมือนบ้านเรา <laughs> บ้านเรามันทุลักทุเลครับทางก็ขี้เหร่ หลายอย่างครับ นี่ก็คันนี้บังฝุ่นใหญ่ บังฝุ่นใหญ่กว่าเขาเลย สวยมาก ช่างบอยไฟดีด อู้นี่ เป็นของสปอตไลท์แท้ครับ เป็นของเดนโซ่ใช่ไหม เดนโซ่ใช่ไหม อู้ตัวนี้แท้ แต่ตัวนี้ ไม่แท้ ใส่แท้แถวเดียวเหรอ ใส่แท้แถวเดียวครับ ใช่ไหม ถ้าแท้หลังมันจะเงา เนี่ย ผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกัน ว่าเขาดูกันยังไงแท้กับไม่แท้ แต่ก็คือตามที่เห็นอะ หลังเงาแต่น่าจะ พอเสียดายครับเวลาแตกเวลาอะไรเสียดาย ใส่เทียมดีกว่า ถ้ารถเราไม่ได้วิ่งเยอะ จัดแท้เลย แต่นี่ใส่เทียมคันนี้เห็นว่าจัดห้องเครื่องด้วย ราคาถือว่าคุ้มนะราคาเนี่ย หาไม่มีหรอกนี่ จริงพูดตรงๆเลย หาไม่มีหรอกราคาเนี่ยฝาข้างมีเนียม ภายในเต็ม ถังน้ำมันเลดอีก ยาง กระทะเรเดียน แปลงหน้าอีกเนี่ยแปลงหน้าก็100,000แล้วครับ เฉพาะฝาข้างสองข้างก็ แพงอยู่นะ หลายหมื่น ถังมิเนียมก็เท่าไหร่ละ20,000 30,000เตรครับบอยระบบไฟนี้ก็เหยียบ น่าจะ เกือบแสนนะครับ ภายในก็ประมาณ30,000ชุดเลด ดูครับ เนี่ย ราวเลดอีก โอ เคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ bye bye ครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ